กินก็กินกลัวก็กลัว มันอะไรเนี่ย ดูดิ
หยุด
มันถอยหลัง
มันนี่
เป็นไงครับแม่ปูเป้
กลัวหมากลัว
หมาทำไม
หมากลัวหมาไม่เข้าบ้าน
หมาไม่เข้าบ้าน
มาดูดิเราทำไงอ่ะ
หมา กลัวบ้านใหม่
มันมาเร็ว มัน โยไม่เข้าบ้าน
เออดูดิ เอาหมาไม่ยอมเข้าบ้าน ทำไงอะ
มันเนี่ยเอาขนมปังมาล่อยเนี่ยมันมาเร็วมากินไหม มาเร็วลูก
บ้านใหม่ไง
เนี่ย
ชอบไม่ใช่เหรอ
สบายสบายเนี่ยพัดลมก็เย็นๆอยู่ตรงเนี้ย
เออ อ่ะเร็วสิไปเข้าบ้านเร็ว
มันมา
ม่อน
มันมานี่ไงพี่แป้งมีขนมมาให้นะมาเร็ว มาเร็ว ฟิว
นี่จะให้พูดดีๆหรือต้องใช้กำลัง
เขาไปย่องย่องจะเข้าบ้านนั้น
เออ
โอ้โตแล้ว
โถคิดถึงบ้านเก่า
ตอนนั้นตัวเล็กอยู่ไงมอด ลงมาลูก มาลงมาอยู่ด้วยกันพี่แป้อยู่ด้วย
ไปเข้าบ้าน
อยู่
หมาไม่เข้าบ้านใหม่
มอนมา
โอ๊ย หมาไม่เข้าบ้านใหม่ หมากลัวบ้านใหม่
เข้ามาเลย
โอ้ยกว่าจะเข้า
นอนด้วยกันนอนด้วยกันอ่ะ
มันเป็นยังไงฮะมันกว้างไปเหรอฮะ
มันเย็นอุ้ยตัวสั่น
มันสบาย
โยตัวสั่นนะ
หมากลัวบ้านใหม่ดูสิ
เย็น
มันใหญ่ไปเหรอฮะมันไม่ถนัดใช่ไหม
อุ้ยตัวสั่นสั่นจริงๆตัวสั่นนะมาจับดิ
ไม่ถนัดใช่ไหมม่อน
สั่นมอน มีสบายเห็นไหมมีพัดลมโยดูออกไปว่าสั่น
เออเนี่ยเออ
โยไปสั่นกลัว นู่นมีขนมปังตรงนั้นด้วยพี่เป้โยนไปให้อ่ะไป ฮะ
ไปต้องใช้เวลาปรับตัวกันสักพัก
นอน นอน นอนด้วยกันก็ได้นอนด้วยกันก็ได้นี่พี่เป้อยู่ด้วยได้เลยเห็นไหม
แล้วเมีย
มีหนีไปแล้ว
มีหนี
มีหนีไปแล้วเฮ้ย
เนี่ยมีพัดลมสบายๆดูสิฮะอากาศก็ดีเนี่ยทำไมต้องกลัวตลกจังเลยหมา
โย ตัวสั่นทำไงอะที่สั่นมากเลยอะ
ตลกดี
มอน มอน ไหนขนมปังนู่นพี่เป้โยนขนมปังอยู่เดี๋ยวมาเอามี่มาด้วย แต่ หายสั่นยังก็บ้านนั้นนอนตั้งแต่เด็กไง นอนตั้งแต่เด็กโอ้
เปลี่ยน กลัวเลย
โอ้สบายออก
มี่ โดเรมี่ มานี่แล้วมี่
เรมี่
เลมี่แล้ว มาแล้ว
หยุดหยุด
เดมี่ มีไม่ยอมมา
โย ขนมปังอยู่มุมนั้นยังไม่กล้าไปกินเลยอะ
เออ
โยนไปให้ดูนะยังไม่กล้าไปกินเลยอะ โอเคไหมดีไหมดีไหมไม่เอาพี่เป้เอานะ
มันสว่างหรือไง
เมื่อกี้เรากำลังลองเทสปิดไฟอยู่โอ้ยตัวเป็นช้างนู่นมีหมอนด้วยนู่นนู่นไปเอามากินไป โอเคแล้วนะไม่ค่อยสั่นแล้วเดี๋ยวต้องคุยต้องนั่งเป็นเพื่อนก่อน เลิกลักมากอะแล้วเลมี่อะ เย็นไหมอะพัดลมเย็นสบายเลยใช่ไหม ปากค่อยๆดูมีน้ำอยู่นี่น้ำอยู่ที่เดิม เห็นไหม
บ้านใหม่นอนให้สบาย
โอเคแล้วแหละไม่สั่นแล้วแต่มีเลิกลักไม่กล้าไปกินอ่ะเห็นขนมปังยังไม่กล้าไปกินอยู่เนี่ย เดี๋ยวเลมี่เข้ามาอยู่ด้วยเดี๋ยวอยู่ด้วยกันโอเคไหมแล้วพี่แป๊ะเปิดไฟ
ไปตามโดเรมี่มาซิโดเรมอน
มันออกมันไม่กลับมาเลย มี่เดี๋ยวเราไปตาม
มี่ มี่มานี่มี่
เลมี่มอนนี่ มอนกินขนมปังไหมกินขนมปังนะ กินขนมปังนะมาหนุดอยู่ตรงนู้นเด็ดหนุดไปแล้วกินแล้ว
หมาอะไรขี้กลัวชะมัด
ไม่ออกไม่ออกเดี๋ยวพี่แป้มา เอาเสร็จแล้วทำไงเนี่ยไม่ออกสิไม่ออก
เอาหมาจะออกเอา
ไม่ออกนะ
พังแน่เลยอ่ะ
มันก็คงอาจจะมีตึงตัง มันก็เหมือนนอน
เอาอยู่ไหมเนี่ย
ทุกทีอ่ะ ไม่งั้นก็เดี๋ยวถ้ามีช่างมา อาจจะต้องติดก่อนเพิ่มเพราะอันนั้นน่ะเราก็ให้ช่างมาติดเพิ่มเหมือนกันก่อนแบบแข็งแรงแข็งแรงติดอีกตัว ไปทีนี้ตาเลมี่ เลมี่
เข้าบ้านใหม่เลยมี่
เลมี่ นี่
เลมี่ม่อนเข้า
มอน
ม่อนเข้าไปมีความสุขแล้วฮะจะมาเล่นตัวอะไรอยู่ตรงนี้
ไป นี่เดี๋ยวนี้เลมี่จูงง่ายมากเลยนะ เป็นแบบเป็นหมาฝึกอ่ะจูงเดินง่ายดูบ้านเย็นสวยเลย
อ่า โหรูมอน นั่งสง่างามรออยู่หน้าบ้าน
อ่ะมี
สบาย
ยี่
เอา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 
กินขนมเด็กดีเด็กดีเด็กดี
เอา เป็นไรถึงกลัวบ้านใหม่งง
มันเป็นหมาอะไรกันเดี๋ยวฮะ
สีไม่ถูกใจเหรอหรือไงฮะ
มาฮึบไม่ยืนฮึบอ่ะ
เอออ่ะ
ฮึบ
กลัว
โอ้ย
กลัวบ้านใหม่
โยดม
<laughs> โอ้ยกลัว
นี่
เออ
แย่แล้วพี่มันนี่ก็ไม่อยู่ พี่มันนี่ยังคุยกับร่อนมี่รู้เรื่อง อ่ะมา นี่ไม่มีอะไรเมื่อกี้พี่แป้ไปอยู่กับมอนแล้วโอเคบ้านสวย กิน
เออไป <laughs> กินกินก็กินกลัวก็กลัวมันอะไรเนี่ย <laughs> ดูดิ
หยุดหยุด
<laughs> ไม่ถอยหลังเอาเอาเอา
ไปไม่
เอาเอา
แม่ เดี๋ยว เอาเชือกก่อน
ม่อน อยู่ได้ไหมบ้านใหม่สบายไหมฮะสบายเนาะเย็นเนาะ ไม่มียุงด้วยใช่ไหม มาละ เอาขนมปังมาใกล้ๆล่อมัน เอา โอ้ยโอ้ยโอ้ย อึบล็อก อึบโชะ
หยุดนะ หยุดนะ โอ๊ย
ไปเข้าไปอยู่กับม่อนเอาม่อนหลุดเอา
มัน นี่ไปไป
ไอ้ม่อนกินขนมปัง เอามด เอามี่เข้าไปแล้วม่อนกินขนมปังหลุดออกมาเอายังไง จับเอาม่อนไปแล้ว
โย
โอ้ย
เลมี่ดูไม่กลัวแล้วล่ะ
มีดูไม่กลัวอะไรมันนั่งหางจุกตูดอยู่ ใจ
งั้นเราเข้าไปนั่งโอบมี่ก่อนนะ เราต้องให้เวลามันหน่อย กลัวนั่นน่ะไม่หรอกนางคงนึกว่าแบบโดนขังเหรอบ้านใหม่
เอาม่อนเข้าบ้านเลยม่อนเข้าไปเลย เข้าไปเลยโดเรมอน
โยนขนมปังสิโยเปิดประตูแล้วโยนขนมปังเข้ามาเลย
เข้าไปเลย
มีโยอย่ามันกินได้
ไปกินในนู้น ไปกินในบ้าน
มา
กินในบ้าน ไปเลย
นี่ มารถ
เออนั่นแหละ
ไป
เออ
ไป
เออนั่นแหละเออ ผิดเรียบร้อย โหกว่าจะหลอกหมาเข้าบ้านใหม่ได้
เราต้องนั่งอยู่เป็นเพื่อนไปก่อนปะเนี่ย สบายออกเห็นไหม
ตื่นเต้นนิดหน่อยก็ปรับตัวกันไป
ตื่นอาจจะตื่นเต้นพัดลมเพราะเมื่อกี้ม่อนดูพัดลมนานมากกว่าจะเข้าอ่ะ แต่มี่ยัง
แต่ก็ดูมีความสุขแหละปรับตัวแป๊บเดียวดูมีความสุขแล้ว
ใช่เลมอนอะโอเคแล้ว แต่เลมี่ยังไม่กล้ายืนเลยอะเรายังไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับมี่ในนั้นเลยอะ
ยินดีด้วยกับบ้านใหม่ของโดเรมอนเดเรมี่
เย้ happy happy แล้ว ฝันดีจ้าปิดไฟให้ไหม
ปิดไฟเลย
ฝันดีจ้าต้องปิดไฟว่าเปิดไฟแล้ว อาจจะตกใจ นี่ไงมาดูทางนี้สิเราชอบหน้าต่างด้านนี้ใหญ่ๆจ้าเอ๋ จ้าเอ๋ ไม่ดูเบมี่ดิ ปิดไฟ Good night เด็กดีฝันดีเด็กๆ
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ